ทำไมสายการบินของสิงคโปร์ เลือกที่จะลงจอดในสนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาตอนนี้เวลา สิบโมงเช้าทางเมืองไทยเมืองลาวตอนนี้ก็ประมาณ ห้าทุ่มกลางคืนเวลาค่อนข้างจะต่างกันทักทายพี่น้องก่อนนอนทางฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็นึงครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไร จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับเรื่องนี้ครับพี่น้องเป็นประเด็นหลายมือหลายวันที่ผ่านมาเนาะประเด็นเรื่องสายการบินสิงคโปร์เนี่ย เกิดอุบัติเหตุ สายการบิน เอส คิว สามสองหนึ่ง ลอนดอนสิงคโปร์นะครับ เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เลือกลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิจากนั้นก็มีประเด็นดราม่านะครับอ่าทั้งทั้งที่ว่าเขมรก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไทยสปป.ลาวนะครับพวกลาวแดงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไทย แต่หลังจากที่ดูข่าวไทยดูข่าวต่างประเทศอันนี้คือในอเมริกาเขาก็ยังนำเสนอเลยนะครับประเด็นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีผู้บาดเจ็บ คือจำนวนไม่น้อยนะครับรักษาที่เมืองไทยแล้วก็มีผู้เสียชีวิตก็คือเป็นคนชาวอังกฤษนะครับ ประเด็นในในเรื่องนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอ่านต่อนะครับ ล่าสุดนะครับกรณีล่าสุดกรณีเครื่องบินสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบิน เอส คิว สามสองหนึ่ง ลอนดอนสิงคโปร์ตกหลุม อากาศสภาพอากาศแปรปรวน รุนแรงและลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิ ยังมีผู้โดยสารที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ในไทยทั้งสิ้นห้าสิบแปดคนขณะที่ผู้โดยสารอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนบาดเจ็บเล็กน้อยเดินทางกลับไปยังสิงคโปร์เมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคม ข้อมูลนะครับมี ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับเป็นชาวอังกฤษวัยเจ็ดสิบสามปีคาดว่าเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายนะครับ ก็คือ คนแก่เนาะนะครับก็เป็นธรรมดานะครับทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าที่กำลังถกเถียงกันบางคนก็ไปวิจารณ์บางคนก็ไปวิเคราะห์นะครับอ่าลาวแดงก็มาแซะทำไมไม่จอดที่ประเทศลาวก็ได้ก็มีสนามบินอ่าเขมรก็บอกว่าในเขมรก็มีสนามบิน อ่า แล้วทำไมมาจอดที่เมืองไทยก็มาดราม่ากันนะตรงนี้ผมเลื่อนไปผมก็เจอผมก็งงว่าเออมันเกี่ยวอะไรกับลาว เกี่ยวอะไรกับเขมรนะครับมันเป็นการตัดสินใจของอ่าสายการบินของสิงคโปร์นะครับ เบื้องต้นเนี่ยคือพี่น้อง อ่าลองไปเช็คดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวในภาษาอังกฤษนะครับเชิญเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ถ้าคิดว่าเจอข่าวไทยอาจจะบางเขมรบางตัวก็บอกว่าไม่เชื่อไงนะครับ สายการบินสิงคโปร์เนี่ยเป็นสายการบิน อันดับโลกนะครับเป็นสายการบินที่ เป็นชั้นนำของโลก นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะไปจอดสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ แล้วที่เขาจอดสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยคุณรู้ไหมว่าสนามบินสุวรรณภูมินี้ติด top ติด top เจ็ดนะ นะครับ สนามบินสิบสนามบินในโลกนะครับ ในสิบสนามบินเนี่ยสุวรรณภูมิติดอันดับเจ็ดของโลก นะครับ เป็นสนามบินที่มีคุณภาพ และก็สภาพแวดล้อมที่ดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมี Airport Link นะครับมันเชื่อมต่อจากสนามบินไปสู่ในเมือง จากนั้นก็มีรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นนี่นะครับอันนี้คือเรื่องความสะดวกสบายที่เขาจัดอันดับนะครับ สิงคโปร์คุณไปคุณก็จะเห็นนะครับว่าสิงคโปร์เนี่ยรถไฟฟ้าก็ไปถึงสนามบินเลย อ่านะครับง่ายๆแล้วอีกอย่างเนี่ยคือเรามาคิดดูนะครับว่าสายการบินเนี่ย อันดับโลกนะครับ จะให้ไปลงจอดที่สปป.ลาวความสะดวกสบายมันยังไงนะฮะแล้วลองคิดดูสิว่าการที่คำว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคนในสายการบินนะไม่ใช่น้อยๆนะครับโรงพยาบาลที่ลาวเนี่ยมีคุณภาพไหม เครื่องมือแพทย์เครื่องมือหมอมีคุณภาพไหมไม่รู้จะมีเตียงนอนหรือเปล่า ลำพังคนในสปป.ลาวเนี่ยยังต้องรักษาที่ฝั่งไทย ไม่เห็นจะเป็นจะต้องไม่น่าจะไปตั้งคำถามว่าทำไมสายการบินสิงคโปร์ต้องมาจอดที่เมืองไทย คุณก็ดูสิครับ คนบาดเจ็บนะครับมีทั้งคน ต่างชาติเต็มไปหมดเลยถ้าไปจอดที่ลาวจะรักษาตัวกันยังไงไปจอดที่เขมรก็ ไม่ไม่ได้มีคุณภาพเท่ากับสนามบินสุวรรณภูมิ อ่า แล้วลงจากสนามบินเนี่ยครับก็ไม่รู้จะมีขอทานนั่งเต็มอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เกะกะนะครับ มันก็ไม่เหมาะสมที่จะไปจอดสนามบินเขมร อ่า ตอนนี้นะครับอ่าถ้าพูดถึงเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าสุวรรณภูมิเนี่ยติด top เจ็ด สายการบินก็เป็นสายการบินที่เป็นสายการบินที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยอ่าผมบอกตรงนะครับว่า สายการบินสิงคโปร์เนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนหลายปีมากๆนะครับอ่าอย่าง ผมจะผมมีข้อมูลเนาะนะครับ สิงคโปร์สิงคโปร์แอร์ไลน์คือหนึ่งในสายการบินชั้นนำของโลก ซึ่งได้รับการยอมรับในหลายๆด้านและไม่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงใดๆในช่วงปีที่ผ่านมาโดยครั้งล่าสุดนั้นเกิดเกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพัน ตั้งแต่ปี สองพัน นู่น นะครับ เมื่อเครื่องบินลำหนึ่งของสายการบิน นี้ชนกับอุปกรณ์ก่อสร้างที่สนามบิน ระหว่างในกรุงไทเปไต้หวันขณะลง ขณะวิ่งผิดรันเวย์พยายามบินขึ้นนะครับ เกิดขึ้นเมื่อเมื่อประมาณปี สองพัน นะครับ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย อย่างล่าสุดนี่มาเกิดขึ้นที่มีที่ที่เมืองไทยนะครับอ่าที่เขาเลือกจอดที่เมืองไทย แล้วอีกอย่างเนี่ยคือสมมติว่าถ้าญาติคนป่วยนะ คนเจ็บคนป่วยที่เป็นคนต่างชาติเนาะ ญาติคนเจ็บคนป่วยเนี่ย ที่รักษาอยู่ที่เมืองไทยอ่ะญาติพี่น้องเขาก็บินมาที่ลงมาลงที่สุวรรณภูมิเข้ามาเยี่ยม มันสะดวกสบายกว่านะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าไปจอดที่สปปลาวสมมติว่าญาติพี่น้องผู้เจ็บที่เป็นต่างชาติที่เป็นคนอังกฤษอเมริกา จะไปลงไหนครับ จะนั่งเครื่องบินสองต่อ บินมาลงที่สุวรรณภูมิ แล้วก็บินจากสุวรรณภูมินี่ไปลงที่เวียงจันทร์สนามบินอะไรนะ วัดไตเหรอนะครับ มันก็ไม่มันมันก็ไม่สะดวกนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินี่เป็น center หนึ่งนะนะครับเขายกให้เป็น center หนึ่ง อ่า ในอาเซียนนะ ลง ต่างชาตินี่เลือกลงสนามบินสุวรรณภูมิก่อนเวลาที่จะมาเที่ยว แล้วก็ค่อยไปต่อไปเวียดนาม ไปเขมรไปลาวไปพม่านะครับอ่า เพราะว่าการจัดอันดับที่บอกว่าสนามบินสุวรรณภูมินี่ติดใน top เจ็ดเนี่ยคือมันจะมี อ่าเว็บไซต์ของของอเมริกานะครับที่เขาจัดขึ้น อ่าพวกทัวร์พวกทัวร์พวกพวก travel อะไรพวกนี้แหละเขาจัดขึ้นมา เพราะว่าคนที่เขาท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มีการโหวตกัน ทั่วโลกเขาก็มีการโหวตกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจู่ๆเนี่ยคือจะมายอสนามบินตัวเองเหมือนเหมือนเขมรนะเออสนามบินเขมรเนี่ยได้รับมาตรฐานนั่นนี่นะครับ อ่า แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคนทั่วโลกเขาโหวตเขมรถ้าจะอวยตัวเองเนี่ยก็ต้องไปแยกประเทศอย่าไปติดต่อกับประเทศอื่นนะครับ ถ้าไม่ยอมรับความจริงนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนนอนก็อย่าลืมฝากชมคลิปแล้วก็กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคน สวัสดีครับ สบายดี